เชเปอร์ เชเปอร์แก
Promène encore.
ฮะ
Promène encore.
เออปฏิปือ Tu vas où? ตะกี้เดินผ่านมา ย่าหมุนเห็นแกะ เห็นหญ้าสวยก็เลยตัดไปฝากแกะ อันนี้หญ้าข้างทางค่ะ เอาไปฝากแกะ สวนคนข้างบ้าน งามๆค่ะ มีน้ำใจ แกะพวกแพะอยู่ค่ะ มันเป็นส่วนตัวของเขา ไม่ใช่ฟาร์มค่ะ คงเลี้ยงไว้เป็นอาหารมากกว่า อุ้ยเอามานิดเดียว น่ารัก น่ารักมากเลยค่ะ เห็นไหม โอ้ยลูกมันตัวสีน้ำตาลสวยมาก ย่าหมุนไม่ได้เอามาเยอะปีนี้เยอะมากเลย โอ้ย เสียดาย หญ้าอยู่ที่บ้าน โอ้เสียดายนะลูก อุ้ยตัวขาวๆเล็กๆ น่ารักมากเลยค่ะ เดี๋ยววันหลังเอามาให้ใหม่ ทางผ่านค่ะ แต่ไม่ได้ถามเจ้าของว่าให้ได้หรือเปล่า บางทีความหวังดีเราก็อาจจะเหมือนหวังร้ายนะ โอ้ยสงสารจังเลย โอ้ยตัวเล็กๆน่ารักมากเลยค่ะ นี่ค่ะ โอ้ยสีดำ สีดำ สีดำ หน้าด่างๆ โอ้ย น่ารักเลย สีดำหน้าด่างๆ ไปนางกลัว จะเอาหญ้าให้นางกิน จะ ตัวนี้เหม็นมากเลยค่ะ สงสัยนางกลัว นะเอาหญ้าให้กินนางกิน อ่ะมีเยอะเลย น่ารักมาก ลูกมันตัวด่างๆ หน้าด่างๆดำๆ พอแล้วลูก โอ้โห แป้งนม ตัวเล็กไม่มากินเลย นะคะ อันนี้แกะเพื่อนบ้านค่ะ เดี๋ยววันหลังเอามาให้กินใหม่นะ โอ้ย ตัวเล็กๆนั่นนะ น่ารัก น่ารักมากเลย นี่สงสัยเฟดหรือเปล่าตัวสีน้ำตาลตัวเท่ากัน เวลากินก็เห็นกินนมแม่พร้อมๆกัน โอ้ยเนาะ เดี๋ยววันหลังย่าหมุนเอามาให้ใหม่นะคะ เห็นไหมคะสองตัว น่ารักมากเลยไม่สนใจเลยนางไม่สนใจเลย โอ้ย ชอบมากแต่ตัวตะกี้เหม็นมากค่ะ ที่อยู่ตัวเดียวอ่ะ เฮ้ย อันนี้เขาจะเลี้ยง ส่วนตัวค่ะไม่ได้เลี้ยงขายนะคะ พอแล้วลูก เดี๋ยววันหลังให้กินใหม่นะคะ นี่ค่ะ จะเป็นแกะ พวกแกะแพะ กำลังดีค่ะน่ารักมีที่ว่างๆ เขาก็จะเลี้ยงไว้ค่ะคนเบลเยียม บางทีก็เลี้ยงไว้เป็นอาหาร เขาก็กินเหมือนบ้านเราค่ะบางบ้านก็เลี้ยงหมูไว้ตัวสองตัว เห็นไหม โอ้ยอยากอุ้มจังเลยตัวดำๆสองตัวนะ กำลังน่ารักไม่รู้ตัวไหนเป็นแม่ สงสัยลูกผสม น่ารักมากเลย เดี๋ยววันหลังมาใหม่นะจ๊ะเอามาให้กินเยอะๆเลย น่ารักไหมคะ เล่นกับแม่เขา โอ้ กินไปด้วยขี้ไปด้วยโอ้ยน่ารักจังเลย น่ารักจังเลย ขออุ้มหน่อยขออุ้มหน่อย ขออุ้มหน่อยจ้า วันนี้เจ้าของเขาไม่อยู่ค่ะ ย่าหมุนเดินผ่านมาก็ตัดหญ้ามาให้กินสองตะกร้า วันหลังเจอกันใหม่นะคะโอ้ยตายแล้วลูก น่ารักมากเลย